นี่ก็เป็นเหรียญแบบ ทั่วๆไปนะครับเป็นเหรียญหลักเหรียญหนึ่งที่เราเห็นกันทั่วๆไปไม่แปลกอะไรหรอก เพราะว่าครูบาอาจารย์เห็นก็ คงจะรู้ดีเพราะว่าเหรียญนี้เป็นวงการพระที่รู้กันอยู่ทั่วไปอย่างที่ผมว่าเป็นบัวขีดๆอย่างที่ผมว่าเนี่ยก็คือเหรียญนี้ ครับเป็นเหรียญที่แบบเหรียญนี้ค่อนข้างจะใช้เยอะนะครับ ค่อนข้างจะใช้กันค่อนข้างจะเยอะนะผมว่า ครับ เพราะว่ามีเหรียญที่ยังใช้น้อยนี่จะดูจะคม อะไรหลายๆอย่าง จะชัดเจนมากกว่าเหรียญนี้เยอะ ครับถ้าหากว่าเป็นเหรียญที่แบบคมๆก็จะ เพราะผมก็มีเหรียญคมๆที่จะถ่ายให้ดูแต่เหรียญนี้ใช้มาก ขนาดใช้มากขนาดนี้เหรียญก็ยัง ดู ดีนะดูเห็นแบบ ชัดเจนอะไรไม่เหมือนเหรียญยุคใหม่ครับ ดูนะครับสังขาแถบนี้แต่ก่อนนี้ ไม่ได้เป็นอย่างนี้ที่การใช้มาค่อนข้างจะเยอะก็เลยทำให้เป็นสภาพ เป็นสังขาท่านตรงนี้หายแบบยุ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 บเป็นอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เห็น ครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ครับแต่ยันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพในพิมพ์นี้ ผมก็เห็นมีสองอย่างนะครับ ยันตัวหนังสือแบบทื่อๆกับตัวหนังสือที่แบบ ตัวหนังสือแบบหนาว่างั้นเถอะ กับตัวหนังสือที่ไม่หนาแต่ในนี้เป็นตัวหนังสือด้านหลังนี่จะเป็นแบบยัน ตัวหนังสือออกจะหนานะครับหนากว่า อีกยันอีกแบบหนึ่งหน้าตาหลวงพ่อก็เป็นอย่างนี้นี่คือเหรียญที่สภาพสึกมากเลยนะครับ หลวงพ่อก็เป็นอย่างเงี้ย แต่ปกติถ้าเหรียญ ถัดไปนี่เป็นเหรียญที่ไม่สึกผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเป็น แบบหนึ่งแต่ดูหน้าก็เหมือนกับว่าแตกต่างค่อนข้างเยอะสึกกับไม่สึก แต่เขาโครงเป็นบล็อกเดียวเลยนะครับเป็นบล็อกเดียว นี่ก็คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์และพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆและเพื่อนๆ สายตรงทางหลวงพ่อเดิม ได้ศึกษากันให้มีข้อมูล จากผมที่มีอยู่ผมก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นให้ท่านได้ศึกษาแท้เก๊อะไรยังไงผมก็ น้อมรับเลยครับเพราะวงการพระเราก็ เป็นแค่เซียนข้างถนนคนหนึ่งผมสุภาพคำทองจักรเจ้าของศูนย์พระ ARL หรือศูนย์พระเครื่อง ARL ครับ ถ้าจะศึกษาจากตัวหนังสือจากไอ้ตรงรอยแตกรอยอะไรต่างๆบางทีมันก็ ผมว่าพระยุคต้นนี้มันเอาอะไรแน่นอนยังไม่ค่อยได้เพราะว่าเราเป็นพระที่แบบ แบบมาตรฐานของการสร้างยังไม่ค่อยมีเหมือนกับเหรียญยุคใหม่ จุดตำหนิอะไรต่างๆจะเหมือนกันเปียบเลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้นี่ผมเรียกว่าบัวขีดก็แล้วกันนะครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์จะเรียกอะไรผมก็ไม่ทราบแต่ผมเรียกว่าบัวขีดไอ้ตัวหนังสือต่างๆอะไรเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่เป็นบล็อกที่แบบ ทั่วๆไปที่ผมเห็นส่วนมากจะเป็นบล็อกนี้ครับ ครูบาอาจารย์ก็ให้ได้ศึกษากัน ครับจากศูนย์พระเครื่อง ARL ของผม เสียงข้างถนนคนนี้ครับ จะดูรอยแตกจากตัวอักษรอะไรต่างๆก็ดูได้นะครับผมว่าผมพยายามซูมที่จะให้ดูแบบ ให้ทั่วถึงเลยครับให้ได้ดูแบบว่าถ้ามีจุดเป็นจุดตายที่ครูบาอาจารย์แบบ ศึกษาอยู่ก็อยากให้ได้จับได้แต่ว่าจุดตายจุด อะไรต่างๆในพระยุคต้นผมว่ามันยากนะครับนี่ครับมือไม่เหมือนกับ เหรียญเมื่อกี้นะครับเหรียญเมื่อกี้จะมือจะชนกันแต่นี้เป็นเหรียญแบบนี้คอยดูเหรียญถัดไปจะแบบคมนี้จะแหลมเพี้ยวเลยนะครับจะไม่มีแบบรอยขาดอย่างนี้เลยเดี๋ยวครูบาอาจารย์จะได้ดูเหรียญถัดไปที่ผมจะถ่ายแบบทำให้ได้ดูเหรียญแบบ เต็มร้อยให้ดูอันนี้คือเหรียญแบบสภาพแบบ น่าจะ80จะได้จะเหลือหรือเปล่าจะถึงหรือเปล่าไม่ทราบ ครับครูบาอาจารย์ครับ ครับศูนย์พระเครื่อง ARL ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับหูเชื่อมนี่เป็นลักษณะน้ำทองโอ้โหแบบเหลืองอร่ามเลยนะครับครูบาอาจารย์ ครับดูอันเป็นการเชื่อมด้วยแบบเป็นคล้ายๆแบบสีทองเหลืองอร่ามเลยครับ จากศูนย์พระเครื่อง ARL ผมสุรัตนะหรือสุภาส คำทองจักรเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้ ก็มาถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากัน ผมก็ว่าแท้แต่ครูบาอาจารย์จะว่ายังไงผมก็ น้อมรับครับ ศูนย์พระเครื่อง ARL ครับสุภาสคำทองจักรครับ หรือสุรัตนะในวงการที่แบบเปิดร้านทั่วไปผมก็ เรียกว่าสุรัตนะครับครับ ขอบพระคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับครับ